ขอให้ ใครที่อยู่ข้างนอกก็เข้ามาอยู่ข้างในนะคะ วันนี้เรามีรายการเยอะมากใช่ไหม
เยอะมากค่ะ เรามีการแสดงของเด็กๆ แล้วก็ของคุณครูนะคะ
ก็ก่อนที่เราจะเริ่มการแสดงต่างๆนะคะ ขอเรียนเชิญ ประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยนะคะ คุณสุจิตราปราลีวงศ์ขึ้นมากล่าวต้อนรับท่านกงสุลใหญ่และภรรยา แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน
พระจิตค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานศูนย์นะคะพระจิตค่ะ
ไม่ลอยนะคะ มีป่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันตรุษจีนนะคะ ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชายกับทุกท่านที่มานะคะ แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันดีเราก็จะเลี้ยงส่งท่านกงสุลใหญ่และภรรยาคุณก้อยนะคะ ค่ะตบมือหน่อยนะคะ กำลังทานกันนะคะ ก็ จะไม่ให้เสียเวลานะคะ มีเด็กๆเตรียมการแสดงแล้วก็ครูก็เตรียมการแสดงนะคะ จะเปิดการแสดงแล้วก็จะเปิดงานเลยนะคะ ขอความสุขสวัสดีทุกท่านจงมีความสุขช่วงตรุษจีนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอตัวแทนนักเรียน ศูนย์วัฒนธรรมไทยนะคะ เด็กหญิง ละวีการอามารัชนากุลขึ้นมาเป็นตัวแทนของนักเรียนกล่าวขอบคุณและกล่าวอำลาท่านกงสุลใหญ่นะคะ
ค่ะ เนื่องด้วยท่านกงสุลใหญ่พรพงศ์กนิษฐานนท์และภรรยานะคะ จะได้ย้ายไปประจำที่ประเทศจอร์แดน ทางศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กขอขอบคุณที่ท่านกงสุลใหญ่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ หรือว่าสนับสนุนเงินช่วยเหลือต่างๆ มากมาย ในโอกาสนี้พวกเราก็ขออวยพรให้ท่านกงสุลใหญ่พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป แล้วก็ขอให้ท่านและภรรยาเดินทางปลอดภัย และโปรดอย่าลืมพวกเราศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เริ่มรายการเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือหน่อย รายการแรกนะคะเป็นรายการของ นักเรียนแล้วก็คุณครูสอน ลำไทยของโรงเรียนศูนย์นะคะ คุณครูหลินนะคะ ก็จะมาแสดงกับเด็กๆในชุด เด็กๆอย่างเดียวเหรอ ไชน่าดอนะคะ ขอเชิญชมได้เลยค่ะ